ครับหลังจากพักเบรกกันไปที่เรียบร้อยเดินไปเที่ยวชมห้องอาหารเคียงเล่นะครับเราไปพบกับคุณเปรมปิติพงศ์วิภากิตินันท์ไปที่เรียบร้อยก็มาทำหน้าที่ในเรื่องของรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันต่อแล้วแหละในช่วงที่2ของรายการเล่าข่าวชาวบ้านช่วงที่2นี้มีสิ่งดีๆกับสิ่งสวยๆงามๆของจังหวัดระนองมาฝากท่านผู้ชมกันโดยเรื่องแรกจะเป็นในเรื่องของชมรมเพลินไพรซีนาคาเข้ากำหนดในการปลูกพลับพลึงท่าน
ค่ะ สี่นะคะ อืม
นะครับในวันที่ 16 กุมภาพันธ์จึงก็เรียนเชิญชวนพี่น้องชาวระนองน้องๆนักศึกษาเยาวชนทั้งหลายนะครับเข้าร่วมกิจกรรมปลูกผักพึงท่านโดยพร้อมเพรียงกันในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2556 ที่คลองนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองครับ
ค่ะ
โดยชมรมเพลินไพรซีนาคาครับก็เชิญเยาวชน แล้วก็ฐานที่สนใจกับรวมกิจกรรมปลูกผักพึงท่านสู่คลองนาคาซึ่งหวังสร้างจิตสำนึกในการรักษาแล้วก็ดูแลทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงให้ทุกๆท่านได้รู้จักกับพลับเพลิงท่านพืชน้ำที่ห้ายากและก็ใกล้สูญพันธุ์ โดยนายชำนีอุ่นข้าวกับประธานชมรมเพลินไพรซีนาคาก็เปิดเผยว่าทางชมรมได้กำหนดจัดกิจกรรมปลูกพลับเพลิงท่านสู่คลองนาคาในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของพืชน้ำชนิดนี้อีกทางยังได้สร้างจิตสำนึกในการรักและก็หวงแหนพลับเพลิงท่านพืชน้ำห้ายากและก็ใกล้สูญพันธุ์ให้กับเยาวชนและก็ผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับนายชำนีกล่าวต่อว่าสำหรับต้นกล้าพลับเพลิงท่านที่จะนำไปปลูกในคลองนาคาสายย้อยเพราะลำคลองสายลักนั้นมีปัญหาเรื่องของการพังทลายของคลองที่ต้องได้รับการฟื้นฟูและแก้ไขโดยต้นกล้านั้นทางชมรมได้ทำการเก็บเอาหัวของต้นพลับเพลิงท่าน
ค่ะ
นะครับที่ถูกน้ำซัดและก็ลุดมาอนุบาลและก็เพาะพันธุ์ไว้ที่โรงเพาะกล้าแล้วก็รอเวลาถึงช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะนำลงไปปลูกในคลองอีกครั้งหนึ่งเพื่อรอให้รากได้ยึดกับกอกกับดินทรายในหินและพื้นคลองดีแล้วเมื่อถึงช่วงหน้าฝนก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ต่อไปนะครับนายชำนีได้กล่าวทิ้งท้ายว่าสำหรับผู้ที่สนใจกิจกรรมการรวมปลูกพลับเพลิงท่านที่คลองนาคาก็เชิญชวนกับเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยนัดรวมตัวกันที่อาคารกิจกรรมไม่คงชมรมเพลินไพรซีนาคาตำบลทุกสำราญอำเภอเมืองระนองข้อไปกับตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 120 9700 นะครับสำหรับใครที่อยู่ในตัวเมืองระนอง
ค่ะสนใจ
วันที่ 16สนใจไปพร้อมกับสรายุทธกับทีมงาน
ไปกันหมดทีมงานระนองชาแนลค่ะ
ระนองแชนเนลนะครับเราจะไปทำการปลูกผักพึ่งท่านรวมกับน้องๆเยาวชนครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะที่เรานำมาเล่าแล้วก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องชาวระนองนะคะไปร่วมกันทำสิ่งดีๆเพื่อที่จะให้ผาพึ่งไทยของเรากลับคืนชีพอีกครั้งค่ะ
ครับ ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณชำนิอุ่นขาวนะครับ ประธานเพลินไพรศรีนาคา วันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมา พบกับอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่ทางชมรมเพลินไพรศรีนาคาเนี่ยได้ เริ่มนะฮะแล้วก็วันที่ 16 นี้เนี่ยก็ได้ข่าวว่าจะมีการปลูกพลับพลึงธารลงสู่คลองนาคาด้วยสวัสดีพี่ติ้มครับพี่ชำนินะฮะ
สวัสดีครับ
พี่ติ้มกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ดูต้นกล้านะครับต้นกล้าของพลับพลึงธารที่เพาะโดย2วิธี
ครับ ครับ
นะครับโดยกลุ่มชาวบ้านนะครับ
ฮะ
ก็ทดลองเพาะหนึ่งก็คือการเพาะเมล็ด
เพาะเมล็ด
ครับ
ที่เราเห็นเป็นเมล็ดเม็ดเม็ดเม็ดนะฮะ
ใช่ครับ
เอามาปลูกอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้
อันนี้ใช้ระยะเวลา1 ปีครับ
อ๋อโอ้โห
ก็เพาะตั้งแต่กุมภาปีที่แล้ว
ปีหนึ่ง
ครับ
แล้วอันนี้ครับ
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ทาง ชาวบ้านได้ทดลอง
ครับทำยังไงฮะ
ผ่าแบ่งต้นของพระพึงทานนะครับ
ผ่าที่
เป็นชิ้นๆผ่าหัวเนี่ยนะครับ
ผ่าต้นหรือผ่าหัว ผ่าหัวฮะ
หรือต้นของพระพึงทานหรือหัวพระพึงทานเนี่ยนะครับ
ฮะ
สามารถที่จะแบ่งได้เป็น ถ้าหัวโตๆนะครับก็จะแบ่งได้ถึง32ชิ้น
ครับ อืม
นี่เราทดลองที่จะเพาะ โดยการแบ่งหัวเนี่ยครับผ่าแบ่งหัวเนี่ยสามารถออกได้ชิ้นละ7ต้น
ฮะ ออกมาเป็นชิ้นแล้วไปพอไปปลูกออกมาชิ้นละ7 ต้น
ชิ้นละ7ต้น
ใช้เวลาระยะเวลานานแค่ไหน
อันนี้ก็ 1 ปีครับ1 ปี
อ๋อก็หมายความว่าถ้าผ่าหัวก็โตกว่าเพาะเมล็ด
ใช่ครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแร่ธาตุอาหารด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็ที่ที่อยู่ของพระพึงทานด้วย ครับ
อืม แล้วก็เห็นบอกว่ามันจะมีโรงเพาะชำอะไรด้วยใช่ไหม
ครับก็จะมี
อนุบาล
บ่อเพาะ
ครับ
เมล็ดพลับพลึงธารเนี่ยครับ
ฮะ
หรือเป็นบ่ออนุบาลที่เก็บต้นจากหลุดลอยตามกระแสน้ำนะครับ
ฮะ
ก็ไปอนุบาลไว้ตรงนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก
อืม
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ ก็เก็บไว้แล้วก็จะเอาไปปลูกคืนสู่คลองอาคาด้วย
ครับซึ่งในวันที่ 16 กุมภาพันธ์
ครับ
ปีนี้ครับ
ฮะ
ก็จะเริ่มปลูกลงสู่คลองนาคาซึ่งเป็นคลองสาขาของคลองนาคาสายใหญ่ครับ
ครับ ก็คือตอนนี้สายใหญ่มีปัญหาอยู่
ใช่ครับ
เราก็เพาะปลูกในคลองสายย่อยไปก่อนซึ่งไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อมีการเจริญเติบโตและคลองสายใหญ่เข้าที่เข้าทางก็คงจะขยายออกไป
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูโรงอนุบาล
เป็นโรงเรือนเพาะชำ
อ๋อโรงเรียนเพาะชำโดยชมรมเพลินไพศรีนาคากับพี่ติ้มชำนิอุ่นขาวประธานชมรมครับเดี๋ยวเราไป
นะครับ
ดูโรงเพาะชำกันครับ
เม็ดแต่ต้นอ่อน
ครับ ตอนนี้พี่ติ้มพาผมมาที่ไหนครับเนี่ย
เป็นเรือนเพาะชำนะครับหรือบ่อเพาะชำพลับพลึงธาร
ฮะ ซึ่งตอนแรกบอกเป็นเรือนก็นึกว่ามี
จริงๆแล้วมันเคยมีนะครับมันเคยมีแล้วก็เกิดว่า เป็นโรงเรือนที่ได้จากงบประมาณยุทธศาสตร์จังหวัดระนอง
อ๋อ
เคยให้มานะครับแต่ปรากฏว่ามาทำกับไม้นะครับ
อืม
นี้อายุการใช้งาน มันก็จะน้อยลงนะครับเกิดกับทางระนองฝนจะตกเยอะ
อืม ครับ
นะไม้ก็จะผุไวนะ
อืม
ไอ้ทางบ่อตัวนี้ครับเป็นบ่อที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
หรือกลุ่ม6จังหวัดอันดามันเนี่ยครับ
ครับ
งบประมาณจะผ่านมายังทาง เกษตรจังหวัดระนองนะครับ
อืม
ก็จะมาสร้างให้
ตอนนี้ ที่ทางชมรมเพลินไพรศรีนาคาทำบ่อนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่ออะไรฮะ
ก็เพื่อที่จะ เพาะเมล็ดพันธุ์
ครับ
นะครับพลับพลึงธารเนี่ยโดยที่ เราใน1ปีนะครับในช่วงเดือน มกราเราก็จะไปเก็บเมล็ด
ครับ
ทุกปีนะครับ
ฮะ
ในคลองสายย่อยนะซึ่งเป็นแหล่งที่ชาวบ้านไว้เพื่อเก็บพันธุกรรม
ครับ
หรือเก็บเมล็ดพันธุ์
ฮะ
เพื่อที่จะมาเพาะแล้วก็จะนำไป ปลูกในแหล่งธรรมชาติทางเดิม
อืม อันนี้ที่เอามาเพาะในนี้เนี่ยเป็นเมล็ดมัน
เป็นเมล็ดครับเป็นเมล็ด
แล้วที่เห็นขึ้นมาเป็นต้นนี่คือ เพาะมาจากเมล็ด
พอมาจากนั้นคืออันนี้ก็ใช้เวลา1ปีเช่นกันครับ
อืม
โดยการร่วมมือ โดยชาวบ้าน
ฮะ
เป็นสมาชิกชมรมเพลินไพรศรีนาคา
ครับ
และก็น้องๆ จากโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร
โอ
ที่มาช่ว้ยกันนำใส่กระถางและก็ลงไปจมไว้ในน้ำ
มาจากในเมืองนั่นนะฮะ
จากในเมืองครับ
และที่เราเห็นไอ้เล็กๆๆๆเนี่ยคืออะไรฮะ
อันนี้เป็นต้นอ่อนซึ่ง คาดว่า จะเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ นะครับ
อ๋อ
ก็จะลอยขึ้นมาอยู่เหนือน้ำแต่ก็ไม่ตาย
แล้วมันยังมี ไม่ตายฮะไม่ตาย
ก็สามารถนำไปปลูกในแหล่งธรรมชาติได้
ปลูกได้เหมือนกัน
ครับ
นะฮะแล้ววันที่16เนี่ยที่เราจะไปปลูกกันคือเรายกไปทั้งกระถางเนี่ยครับ
ก็จำเป็นจะต้องเอาต้น
อ๋อ
เอาเฉพาะต้นของพระพุทธทาสนะครับไปปลูกใน
อืม
แหล่งธรรมชาติ
ซึ่งก็เราคงต้องปล่อยน้ำนี้หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เอาต้นที่มันเจริญเติบโต
ครับ ครับ
เอาลงไปในคลอง แล้วไปปลูกกัน ก็วันที่16ครับท่านผู้ชมฮะท่านใดที่สนใจนะฮะจะมาร่วมกิจกรรมปลูกพลับพลึงธาร เพื่อที่จะต่อลมหายใจให้พลับพลึงธารมีอยู่ต่อไปถึงแม้ว่าจะอยู่ในคลองย่อยๆในคลองนาคาก็ตาม แต่ก็มีโอกาสที่จะ ขยายพันธุ์เติบโตต่อไปในคลองใหญ่ของคลองนาคาได้โดยชมรมเพลินไพรศรีนาคาและก็สมาชิก ชาวบ้านนะฮะแล้วก็น้องๆเยาวชนที่มาร่วมใจกัน ในการที่จะดูแลรักษาพระพึงทานต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ติ้มนะฮะที่พาเรามาชม แล้วก็ได้ดำเนินกิจกรรมดีๆให้กับ พื้นที่คลองนาคาแล้วก็ให้ พระพึงทานอยู่คู่กับจังหวัดระนองแล้วก็ประเทศไทยโลกเราต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับครับ โอเค
มาถึงเรื่องของวิทยาลัยเทคนิคระนองนั่นจัดการแข่งขันหุ่นยนต์วิ่งตามแซงนั่นต้องวิ่งตามแซง
อืม วิ่ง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 เหรอเลย
วิ่ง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 ไปไปไปนี่ไปเดี๋ยววิ่งข้างล่างนี่หลงเล่เลยนะครับพลัดเล่ปลาปนลุดไปฝั่งนู้นฝั่งกอจ้องไปเนาะข้างล่างแล้วกอจ้องป่าหมาครับ
ค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทาง
ครับ
วิทยาลัยเทคนิคระนองเราก็ได้จัดกิจกรรมดีๆนะคะก็มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกครั้งนะคะถึงเรื่องของการจัดการแข่งขันหุ่นยนต์วิ่งตามแสงนะคะซึ่งก็เป็นการจัดการแข่งขันทักษะการประกอบหุ่นยนต์วิ่งตามแสงประจำปีการศึกษา 2555 เพื่อที่จะพัฒนาทักษะในการประกอบหุ่นยนต์นะคะซึ่งก็มีน้องๆนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากเลยค่ะคุณสรายุทธ
ครับ ครับ
เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะที่หอประชุมโรงอาหารอาคารไม้วิทยาลัยเทคนิคระนองค่ะก็ได้จัดการแข่งขันทักษะการประกอบหุ่นยนต์วิ่งตามแสงโดยมีน้องๆ นักศึกษาเข้าร่วมประมาณ230 คนค่ะ
230 คน
เยอะนะ
ครับ
นายธีรวิทย์วิภาดาพิสุทธิ์ค่ะรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระนองก็ได้กล่าวว่าโครงการนี้นะคะเป็นของนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคระนองแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ค่ะโดยมีจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะให้น้องๆนักศึกษาได้ศึกษาการทำงานของวงจรหุ่นยนต์แล้วก็มีทัศนคตินะคะในการที่จะเห็นถึงความสำคัญของวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีหุ่นยนต์วิ่งตามแสงนะคะและยังให้น้องๆได้ใช้ความรู้ความสามารถทางวิชาชีพอิเล็กทรอนิกส์สร้างหุ่นยนต์วิ่งตามแสงได้ด้วยค่ะในการแข่งขันทักษะการประกอบหุ่นยนต์ในครั้งนี้ก็มีผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน230
ครับ
คนแบ่งออกเป็นทีมนะคะทีมละ2คนในระดับปวชจำนวน16ทีมแล้วก็ระดับปวสเนี่ย4ทีมรวมทั้งหมด20ทีม
ครับ
รู้จากการเรียนรู้ ในชั้นเรียน มาจากกิจกรรมร่วมแข่งขันกันนะ แพ้ชนะ ขอให้เป็นเรื่องกีฬาเป็นการแข่งขัน การแข่งขันต้องมีคุณธรรม อย่าหวังชนะ จนขาดคุณธรรมก็คือขี้โกง นะอย่าให้เกิดชนะให้ใสสะอาด ชนะ ด้วยฝีมือจริงๆและจะภูมิใจมากนะ ก็ขอชื่นชมโครงการนี้นะและคิดว่าคงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและให้มีต่อไป และให้มีพัฒนาขึ้นมากกว่านี้นะอาจจะเชิญชวนแผนกอื่นมาด้วย
ซึ่งผลการแข่งขันมีดังนี้ค่ะ ทีมชนะเลิศนะคะได้แก่ทีมเทคคอมซ่องเจ้าของหุ่นยนต์ก็คือนายวสันชัยบุษปะวานิชและนายพานุพงศ์ขจสิงห์
ครับ
ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่ทีมไรอะ เจ้าของหุ่นยนต์คือนางเศร้ารุ้งนภาชมตาคุแล้วก็นางเศร้ารัชนีไทยสวีส่วนรางวัลชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่ทีมเฮิร์นลม FB เจ้าของหุ่นยนต์ก็คือนายณัฐพงษ์คลายสวีแล้วก็นายกฤตินศักดารัตน์นี่ก็เป็นเจ้าของผลงาน
ครับ ครับ เจ้าของผลงานหุ่นยนต์วิ่งตามแซง
ค่ะ
นะครับฐานอาจจะได้จินเชียงโลลาโลลาไม่ต้องตกใจครับเพราะที่นี่คือห้องอาหารเคียงเล่นะครับแล้วก็วันนี้พี่น้องประชาชนก็มาเที่ยวตรุษจีนกันนะครับก็มาทานข้าวทานอาหารตอนนี้เริ่มคำเริ่มคึกคัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณเปรมปิติพงศ์ก็มายื่นเล่เรากันเลยว่าเรารอจังนะ นะครับคุณเปรมก็มาอยู่ตรงนี้เดียวพอคุณเปรมมาแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้พี่น้องประชาชนก็มาเที่ยวเยี่ยมเยียนห้องอาหารเคียงเล่มาทานอาหารกันเพราะว่าที่นี่อาหารร่อย
ค่ะ
นะครับ
บรรยากาศก็ดี
บรรยากาศก็ดีครับมาถึงเรื่องของที่คณะกรรมาธิการวุฒิสภา
ลงพื้นที่
เข้าลงพื้นที่คลองนาคาหลังจากที่พี่น้องประชาชนได้มีการโรงเรียนในเรื่องของการขุดหลอกคลองที่ทำให้พลับพลึงท่านแทบจะสูญสลายหายไปจากคลองนาคา
แทบไม่เห็นเลยตอนนี้ค่ะ
ไม่เห็นเลย ซึ่งในปีนี้ไม่สามารถจัดกิจกรรมลองแพและพลับพลึงท่านหนึ่งเดียวในโลกกันได้ที่จังหวัดระนอง
ต้องหยุดก่อนต้องหยุดก่อน
ต้องหยุดเพราะว่า
แล้วก็มาฟื้นฟูกันไหม
ปัญหาเกิดจากการขุดหลอกคลอง
นี่แหละค่ะ
นะครับโดยฝ่ายที่ ได้ไปโรงเรียนคือชาวบ้านหลังจากที่ได้ไปโรงเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วปรากฏว่าไม่ได้รับความใส่ใจได้รับความสนใจเท่าที่ควรนะครับบางที่เขารู้แล้วก็ต่ำเมิน
ค่ะ ทำเชยแล้ว
นะครับต่ำเจ้ยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณเรื่องของอะไรต่างๆในพื้นที่มากมายนะครับดังนั้นพี่น้องชาวนาคาก็เลยไปโรงเรียนถึงคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมรัฐสภาครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นคณะกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรัฐสภาก็เลยลงพื้นที่ในจังหวัดระนองเพื่อมาดูข้อเท็จจริง
น่ะว่าเป็นยังไง
ให้เห็นกับตาว่าเป็นผันพรื้
ค่ะจะได้แก้ไขกันทุกแล้ว
นะครับ จะได้แก้ไขกันถูกต้อง
ค่ะ
เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากับนายสุรจิตธีรเวชกับรองประธานคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาพร้อมคณะทำงานได้ลงที่ศูนย์เกษตรกรหมู่ที่ 7นะครับตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองเพื่อรับฟังปัญหาในเรื่องของ คลองนาคาโดยมีนายกอบตนาคาปลัดอบตนาคาประธานสภาอบตประมงอำเภอสุขสำราญเกษตรอำเภอกระบุรีตัวแทนจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการพร้อมด้วยชาวบ้าน
ค่ะ
เพื่อชี้แจงในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่คลองนาคาหลังจากที่คณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในเรื่องของการขุดลอกคลองนะครับทำให้เกิดผลกระทบต่อ พืชน้ำชนิดหนึ่งที่มีที่เดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลกก็คือพลับพลึงธารโค้งคลองนาคา
ทาน ค่ะหรือว่าราชินีแห่งสายน้ำ
นะครับ ราชินีแห่งสายน้ำนะครับซึ่งในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีการลงพื้นที่เพื่อ สำรวจข้อเท็จจริงฟังข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ ค่ะ
คือประเด็นที่ร้องเรียนก็คือ ทางชุมชนกังวลว่า พลับพลึงธาร หนึ่งเดียวในโลกตรงนี้เนี่ยมันจะสูญพันธุ์ไป เพราะว่า พื้นที่ที่เคยมีเนี่ย ก็หายไปหมดเหลือแต่เป็นหย่อมเล็กๆทีนี้ว่าผลกระทบหลักเนี่ย เท่าที่ร้องเรียนไปเนี่ยก็เกิดจากโครงการของรัฐที่มาลงในพื้นที่ ซึ่งเปลี่ยนสภาพลำน้ำ เราก็เลยมาดูข้อเท็จจริงในพื้นที่หลังจากที่เชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปชี้แจงแล้ว ว่า เท่าที่ไปชี้แจงเนี่ยความจริงแล้ว ในพื้นที่นี้ได้มีการร้องเรียนไปตั้งแต่ปี 2552 เรื่อยมา ว่าให้ยับยั้งชะลอไอ้โครงการขุดลอก ต่างๆซึ่งเปลี่ยนสภาพลำน้ำเปลี่ยนกระแสไหล นะฮะทำให้พลับพลึงธารแล้วก็พืชน้ำอย่างอื่นอีกหลายอย่าง มันเปลี่ยนนิเวศของลำน้ำนี้ไปเลยก็คือมันไหลเร็วนั่นเองอย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็ตามที่ชาวบ้านให้ข้อมูลก็ เหมือนกับว่าน้ำที่จะอุ้มอยู่ที่ท้องน้ำในหน้าแล้งนี่ก็พานหายไปด้วย ก็ไปเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตสองฝั่งน้ำที่ใช้น้ำในลำน้ำนี้ด้วย ทีนี้เราก็จะมาดูเพื่อย้ำว่าในประเด็นข้อกฎหมายที่เรายังหากฎหมาย ที่จะไปคุ้มครองพลับพลึงธารโดยเฉพาะเนี่ยไม่ได้ ในขณะที่เป็นพืชเฉพาะถิ่น และมีเฉพาะในเขตรอยต่อระหว่างระนองกับพังงาเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นไอ้คุณค่าตรงนี้จะรักษายังไง แล้วก็โครงการของรัฐ ซึ่งความจริงกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือมาตั้งแต่มิถุนา54ให้ยับยั้งโครงการเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย <coughs> แต่ก็ยัง มีโครงการเหล่านี้ลงมาเนี่ย ในการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติก็คือมาตรวจสอบว่า <coughs> กระบวนการปฏิบัติ ตามที่สั่งการลงมาเนี่ย มันมีปัญหายังไง ทำไมมันถึงยังมีการดำเนินการแบบนี้อยู่นะแล้วก็ การที่ไม่ได้เชื่อมโยง สายน้ำตลอดทั้งสายเข้าด้วยกันโดย การคิดแยกเป็นส่วนเป็นท่อนเนี่ยเช่นว่าเมื่อมีปัญหาน้ำท่วมในบริเวณชุมชนใกล้ ปากลำน้ำที่ออกทะเลเนี่ย พอแก้ปัญหา จากช่วงนั้นขึ้นมาถึงตรงนี้ก็คือ ตรงที่อยู่นอกเขตรักษาพันธุ์ สัตว์ป่าอะไรนี่ มันก็จะมีผลกระทบตลอดสายน้ำเลย และมันมีทางเลือกอื่นหรือไม่ ก็คือมากำชับดูแลการปฏิบัติเหล่านั้น แต่ว่าในการตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบตามขั้นตอนด้วยว่า วิธีปฏิบัติเมื่อหน่วยเหนือสั่งลงมาอย่างจังหวัดจังหวัด สั่งต่อลงมาในพื้นที่ยังไง โครงการไหนพื้นที่ทำเอง โครงการไหน มาจากจังหวัด มาจากข้างบน แล้วมันมาได้ยังไง โดยที่มีคำสั่งมีข้อมูลจากทั้งกรมวิชาการเกษตรสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรสิ่งแวดล้อม คือ หลายหน่วยงานมากที่ช่วยกันทำข้อมูลเรื่องนี้นะฮะ ทั้งกรมประมงกรม 4-5 กรม ที่ให้ข้อมูลแล้วก็ยอมรับความสำคัญอันนี้ ในขณะที่กำลังจะผลักดันหากฎหมายมาคุ้มครองเขา ว่าระบบนิเวศทั้งสายน้ำนี่มันจะเปลี่ยนไป แล้วก็พืชนี้ก็จะสูญไป ก็เลย ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วกระบวนการขั้นตอนจะเดินยังไง เมื่อเราทำเสร็จเนี่ยเราก็จะรายงานมายังผู้ร้องแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเราตรวจสอบแล้วเนี่ย กระบวนการเหล่านี้มัน ชอบด้วยระเบียบแบบแผนในวิธีปฏิบัติราชการหรือไม่ นะฮะ ถ้าไม่ชอบมันควรจะแก้ไขยังไง ถ้าเราให้ข้อสังเกตข้อแนะนำมาแล้ว ไม่แก้ไข ก็ขึ้นอยู่กับชุมชนว่าชุมชนคิดว่าตัวเองถูกละเมิดสิทธิ์หรือเปล่า นะฮะ จะดำเนินการฟ้องศาลปกครองหรือเปล่า เพื่อ <coughs> ให้มีผลบังคับในวิธีปฏิบัติราชการต่อไป แต่ว่าเท่าที่ฟังดูเนี่ยมันน่าจะเป็นงานเชิงบวกได้ก็คือว่า เมื่อทุกคนเข้าใจปัญหาแล้วเนี่ยก็ควรจะแก้ไข ใช่ไหมฮะโดยสันติวิธีได้ แล้วก็ควรให้ชุมชนในสายน้ำนี้ทั้งหมดไม่ทราบว่ามีกี่อบต.นะฮะ ได้มีส่วนร่วม <coughs> ในการอนุรักษ์รักษา แล้วก็โครงการที่จะมาลงในพื้นที่นี้ ว่าที่จริงการเปลี่ยนแปลงสภาพลำน้ำแบบนี้มันไม่น่าจะมีอีกต่อไปนะก็น่าเสียดายนะแต่ว่าอันนี้พอผมเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะไปเสนอกรรมาธิการชุดใหญ่อีกทีหนึ่ง นะเพื่อออกเป็นรายงานของกรรมาธิการออกมา แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการติดตามแต่ก็ต้องอาศัยประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ ว่าการแก้ไขเนี่ยมันจริงจังแค่ไหน นะที่จะ ฟื้นสภาพกลับมาเพราะจริงๆมันไม่ได้กระทบแต่พระพึงทานกระทบวิถีชีวิตสองฝั่งนี้ด้วย ซึ่งยังอาศัยน้ำในลำน้ำนี้ทำประปาหรือใช้ในครัวเรือนอะไรด้วย ถ้าเราขุดลอกลักษณะนี้น้ำมันไหลเร็วแน่ครับมันจะเปลี่ยนหมดหน้าแล้งน้ำก็ไม่อยู่คลอง อยู่ในแม่น้ำ ก็คือเพื่อให้หน่วยงานตระหนักไงว่า
แต่คลองคลอยไม่ว่านะ
ตั้งแต่ไปชี้แจงที่กรรมาธิการแล้วเนี่ยได้ทำอะไรไปบ้าง
อันนี้คลองหลัก
นะ หน่วยงานในส่วนกลาง <coughs> เช่นกรมวิชาการเกษตร กรมป่าไม้สำนักนโยบายและแผนเหล่านี้ ได้ขยับขยายอะไรไปถึงไหนกระทรวงทรัพยากรที่จะทำเรื่องพื้นที่คุ้มครอง มาตรการเหล่านี้แต่ละหน่วยงานเนี่ยทำไปแล้วถึงไหน แล้วก็ คำสั่งของหนังสือของกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่เดือนมิถุนา54เนี่ย ยังจะได้รับการปฏิบัติกันอยู่ไหมมีการสั่งการอะไรมาหลังจากนั้นหรือเปล่า มีการประชุมครม.สัญจรแล้วเดี๋ยวจะอนุมัติงบประมาณมาขุดลอกลำน้ำกันแบบ <laughs> เหวี่ยงแหอย่างนั้นหรือเปล่านะ อันนี้ก็เพื่อให้เห็นว่าเอาละประชาชนร้องมามีเหตุผลหน่วยงานก็ต้องพิจารณาเสร็จแล้วก็ต้องตอบเขาด้วย
นั่นคือเรื่องราวของ พลับพลึงธารนะครับและที่น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้เขาติดตามกันอย่างใกล้ชิด
ใช่
นะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณห้องอาหารเขียงเล
ค่ะ
นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาถ่ายทำรายการเล่าข่าวชาวบ้านประจำสัปดาห์ขอบพระคุณคุณเปรมปิติพงศ์วิภากิจอนันต์นะครับเจ้าของและก็ผู้จัดการห้องอาหารเขียงเลนะครับเดี๋ยวสักครู่เลยนะครับเราจะไปพบคุณเปรมกันหลังจากที่คุณโอพรชัยไปพบมาแล้วคุณโอพรชัยไปพบแล้วไม่ปลื้มนี่เราพบคุณเปรมเราหาข้าวกินเหลาเราอาจใช้ตลกบริโภคกับนะครับเราตลกบริโภคเพราะฉะนั้นวันนี้ครับรายการเล่าข่าวชาวบ้านต้องขอขอบคุณห้องอาหารเขียงเลที่เอื้อเฟื้อ
ค่ะ สถาน
สถานที่นะครับแล้วก็วันนี้คงจะต้องจากลากันไปก่อนโชคดีมีความสุขทุกๆฐานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย